บุคลากรอื่นๆก็พร้อมใจที่จะลดค่าตอบแทน ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เมื่อการแข่งขันกลับมา บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น ผู้ตัดสิน Match Commissioner Assessor หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันก็พร้อมใจที่จะลดค่าใช้จ่ายหรือค่าตอบแทนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ เพื่อให้สมาคมเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ จนกว่า สมาคมจะ มีเงิน ก้อนใหม่เข้ามาสนับสนุน นี่คือสิ่งที่ที่ที่อยากจะเรียนให้ผู้สื่อข่าวทราบนะครับ ให้แฟนบอลชาวไทยทราบว่า อย่างไรเสีย สมาคม ตัวผมเองสภากรรมการ ทุกท่านมีความตั้งใจ ที่จะให้ วงการฟุตบอลไทยเดินหน้าต่อไป แต่ สิ่งที่สมาคมต้องเตรียมการก็คือ ต้องหาเงิน เข้ามาเป็น ทุนหมุนเวียนในช่วงเวลาที่ ยังไม่สามารถ หาเงินมา ได้ในห่วงเวลาอันสั้นนี้นะครับ แต่เราก็หวังว่า คนที่เกี่ยวข้อง หรือคนที่มีส่วนหรือผู้ที่เห็นความสำคัญของวงการกีฬาฟุตบอล จะได้มีส่วน ยื่นมือ เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งตัวผมเองก็จะไปเจรจา นะครับ กับ หลายๆท่านเพื่อขอกู้เงินระยะสั้น นะครับ ระยะสั้นอาจจะเป็น หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี เพื่อนำเงินเหล่านั้นมาหมุนเวียน หรือสร้างสภาพคล่องให้ให้กับวงการกีฬาฟุตบอล นี่คือสิ่งที่ที่เราได้มีการประชุมในวันนี้ แล้วก็สิ่งที่เราจะ ดำเนินการต่อไป ในอนาคตนะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลในไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง ไทยลีกสามเนี่ย ไทยลีกหนึ่งมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง ถ้ามีผู้ที่มารับช่วงในการถ่ายทอดหรือรับสิทธิ์ในการ ถ่ายทอด ทีมสโมสรในไทยลีกหนึ่ง ก็คงจะได้รับเงินสนับสนุน ไม่มากก็น้อย แต่ปัญหามันอยู่ที่ไทยลีกสองและไทยลีกสาม ซึ่ง มูลค่าทางทาง ทาง การแข่งขันเนี่ย ไม่มี ไทยลีกสอง ไทยลีกสามเนี่ย ยังตอบไม่ได้ว่าจะได้รับเงินสนับสนุนจากสมาคมหรือไม่อย่างไร จนกว่า จะมีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณ สโมสรในไทยลีกสองและไทยลีกสามที่ที่ถึงแม้จะรู้ว่าสมาคม อาจจะ ไม่ได้ช่วยเหลือสนับสนุน การใช้จ่ายหรือไม่ได้มีเงินสนับสนุนให้ ก็ยังเต็มใจที่ที่ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแสดงว่า ท่านเหล่านั้นรัก แล้วก็ศรัทธาใน วงการฟุตบอลนะครับ สมาคมทำทุกวิถีทางที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆที่มี ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการแข่งขัน เป็นสิ่งที่จะสร้างความ ไว้เนื้อเชื่อใจหรือความศรัทธา ในความยุติธรรม และเป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้ตัดสินในการทำหน้าที่คือ วี อาร์ ซึ่งเรา อาจจะต้องพักการใช้สำหรับปีนี้ เพราะว่า วี เอ อาร์ ครั้งหนึ่ง หรือในแมตช์หนึ่งนั้นต้องมีค่าใช้จ่าย เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท นะครับ เรามีฟุตบอลรออยู่อีก นับร้อย เราคงจะต้องตัดตรงนี้ต่อไป แต่เราไม่ปิดกั้นนะครับ ไม่ปิดกั้นสำหรับสโมสรใด ซึ่ง อยากจะใช้ วี อาร์ และท่านพร้อมที่จะออกค่าใช้จ่ายเอง เราจะเป็นผู้บริการหรือดำเนินการประสานให้มีการถ่ายทอด วี อาร์ ซึ่งตรงนี้ทางบริษัทไทยลีกก็จะแจ้งให้สโมสรทราบอีกครั้งหนึ่ง ครับนี่คือคือรายละเอียดทั้งหมด ไม่ทราบ ท่านใดมีคำถามไหมครับ เชิญครับ
เอ่อพูดถึงเรื่องของจำนวนเงินกู้หน่อยครับที่ที่ที่คาดเอาไว้ว่าต้อง กู้มาเพื่อทำให้ฟุตบอลมันหมุนเนี่ยจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ ตัวเลขตัวเลขที่คิดเอาไว้
ลองคิดดูนะครับ การถ่ายทอด ฟุตบอลในไทยลีกหนึ่ง หนึ่งแมตช์ ประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท ไทยลีกสองประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท อันนี้คร่าวๆนะครับ เป็นค่าผลิต ค่าส่งสัญญาณ ค่า กรรมการผู้ตัดสินหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ไทยลีกหนึ่งเนี่ยตกประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท นะครับ ถ้าเราแข่งเป็นร้อยๆแมตช์ ก็ คิดว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เงินที่ใช้หมุนเวียนตรงนี้ เราก็จะพยายามที่ที่จะหาที่มาให้ได้
แล้วเรื่องของเงินสนับสนุนทีมด้วยไหมครับ จะได้กันเอ้ยจะได้กันเท่าไหร่ยังไงบ้าง
คาดว่าตรงนี้จะมีกรอบเวลาที่จะให้คำตอบตรงนี้ได้ได้สัก
คือเรื่องเงินสนับสนุนทีมเนี่ยผมตอบไม่ได้ ว่า เงินสโมสรในไทยลีกหนึ่งจะได้เท่าไหร่ ผม มีเวลาในการเจรจาแค่อาทิตย์เศษ เพราะว่า True เพิ่งบอกเลิกสัญญา ด้วยความที่เรารักษามารยาทของการเป็นคู่สัญญา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไม่เคยเจรจากับใครเลย ถ้าทุกท่านจำได้ทำไมผมถึงพร่ำบอกตลอดว่า True จะเอายังไง แบบไหนก็ได้ ขอให้บอกมาให้ชัดเจน สมาคมจะได้ทำงานต่อได้ เมื่อ True เพิ่งบอกเรา ว่า ขอยกเลิกสัญญาไทยแค่ เราจึงเพิ่งมีเวลาแค่ ผมว่าไม่ถึงสิบวันที่จะ ไปหา หรือไปเจรจา กับผู้สนับสนุนรายใหม่ หรือคนที่จะรับ รับผิดชอบในการถ่ายทอดใหม่ ซึ่งมันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่ในห่วงเวลาของเศรษฐกิจแบบนี้ จะหาง่ายๆ เพราะฉะนั้นกรอบเวลาผมตอบไม่ได้ ผมตอบไม่ได้จริงๆว่า จะเมื่อไหร่ แต่เงินที่เราจะกู้เข้ามาผมบอกแล้วว่าหลักๆคือ เตรียมไว้จัดการแข่งขันกับ ไว้ใช้จ่ายกับทีมชาติ เท่านั้น จะไม่นำเงินนี้ไป เป็นเงินสนับสนุน สโมสรอย่างเด็ดขาด เพราะ ถ้าเราไม่เตรียมเงินนี้ไว้ สำหรับทีมชาติ ถ้ามี แมตช์การแข่งขันของทีมชาติ ถ้าแข่งในประเทศยังไม่เท่าไหร่ แข่งในประเทศก็มีขี้หมูขี้หมา หกเจ็ด ล้าน แต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ย สิบ ล้านอัพ ก็ลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูว่าถ้ามีรายการฟุตบอลเข้ามาเนี่ย จากการที่เราไม่มีเงินเลย และเราไม่เตรียมไว้ ปุ๊บปั๊บจะไปเอาที่ไหน วันนี้สิ่งที่พูดได้คือ เรายังไม่สามารถ บอก จำนวนเงิน ไม่สามารถบอกกรอบเวลาได้ ถ้า อะไรที่ยังไม่ชัดเจนผมยังไม่สามารถพูดได้ เพราะพูดไปแล้วมันเหมือนกับ คำพูดเป็นนาย เมื่ออะไรมันยังไม่ชัดเจนก็ยังไม่บอกยังไม่พูด จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเราก็จะมาบอกกัน เราโปร่งใสนะครับ ตรวจสอบได้ว่า เรา ทำอะไรอย่างไรใช้ไปมากน้อยแค่ไหนครับ